กุศลธรรมาอกุศลธรรมาอัปยากตาธรรมาสุขายะเวทนายสัมปยุตตาธรรมาดุขายะเวทนายสัมปยุตตาธรรมาอดุขมะสุขายะเวทนายสัมปยุตตาธรรมา วิปากธรรมาวิปากธรรมธรรมาเนววิปากนะวิปากธรรมธรรมาโอปาดินุปาดานิยาธรรมาอนุปาดินุปาดานิยาธรรมาอนุปาดินานุปาดานิยาธรรมา สังกิเลหสังกิเลสิกาธรรมาอสังกิเลหสังกิเลสิกาธรรมาอสังกิเลหสังกิเลสิกาธรรมา สาวิตกาสาวิจาราธรรมาอวิตกวิจารมัตตาธรรมาอวิตกาวิจาราธรรมาปีติสหกตาธรรมาสุขสหกตาธรรมาอุเบกขาสหกตาธรรมา ดาสเนนะปหาตับบาธรรมาภาวนายาปหาตับบาธรรมาเนวดัสเนนะนะภาวนายาปหาตับบาธรรมา ดาสเนนะปหาตับบะเหตุกาธรรมาภาวนายะปหาตับบะเหตุกาธรรมาเนวดัสเนนะนะภาวนายะปหาตับบะเหตุกาธรรมา อาจยกามิโนธรรมาอปัจจยกามิโนธรรมาเนวาจยกามิโนนาปัจจยกามิโนธรรมา เสขาธรรมาอเสขาธรรมาเนวาเสขานาเสขาธรรมา ปริตตาธรรมามหกตาธรรมาอัปปมาณธรรมา ปริตตารัมมณธรรมามหกตารัมมณธรรมาอัปปมาณรัมมณธรรมา หีนาธรรมามัชฌิมาธรรมาปณิตาธรรมา เมชาตานิยตาธรรมาสัมมัตตานิยตาธรรมาอนิยตาธรรมา มาการัมมนาธรรมามักกะเหตุกาธรรมามักกาธิปติโนธรรมา โอปันนาธรรมาอนุปันนาธรรมาอุปาทิโนธรรมา อาติตาธรรมาอนาคตาธรรมาปัจจุปันนาธรรมา อาติตารัมมนาธรรมาอนาคตารัมมนาธรรมาปัจจุปันนารัมมนาธรรมา อาชตาธรรมาบหิทธาธรรมาอาชตะบหิทธาธรรมา อาชตารัมมนาธรรมาบหิทธารัมมนาธรรมาอาชตะบหิทธารัมมนาธรรมา สานิดัสสนาสัพปติขาธรรมาอนิดัสสนะสัพปติขาธรรมาอนิดัสสนาปฏิขาธรรมา